ไม่ได้ค่ะย่า นอกจากเราจะไลฟ์ขายของ ก็หักเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อืม
เล่นเอาผู้ติดตาม YouTube TikTok ยายคนเยอะกว่า YouTube นะ
มา
TikTok ยาย 59,000 แต่ 60,000 แล้ว
อืม
แต่ YouTube 40,000
แล้วจะรายได้แบบไหน
ไม่ได้ เล่นเอาผู้ติดตาม YouTube
อ๋อ
ของพี่สมร40,000ของแม่ยายยังไม่ถึงเลย30,000นะ
ก็มาจาก TikTok ส่วนหนึ่ง
อืม
รู้ไหม 2 วันแรกอ่ะ ผู้ติดตามวันละ 4,000 5,000 นะ <laughs> ตอนเล่นใหม่ๆน่ะ
อื ม
<laughs> 3 วัน 10,000 15,000 น่ะ คนติดตามน่ะ ตกใจเลย <laughs>
อืม
ถ้า YouTube ติดตาม 3 วัน 15,000 ก็โอเคดิ TikTok มันเร็วเกิน วันละ 4,000 5,000 6,000 บางวันก็ 7,000 หนึ่ง
ถ้าเขาดูแล้วมันติดตามเลยบ่
ฮะ
ถ้าเขากดเข้ามาดูแล้วมันติดตามเลยบ่
ไม่เขาต้องกดด้วย
อืม
กดติดตามด้วย ถ้าเขาชอบ ตอนนี้มี มันจะ 60,000 แล้ว ขาดไม่กี่นี่เอง
ก็ TikTok สมรสวยขนาดนั้นเนาะ
ใช้แอปเนาะ
นั่นแหละ
เห็นตัวจริงก็เหมือนใน YouTube นี่แหละ ใครอยากเห็นยายในตัวจริงก็อยู่ใน YouTube นี่แหละ ตัวจริง เห็นจริง ถ้าใน TikTok มันหลอกลวง ใช้แอป
อืมอืม มันสวยบ่
แต่งเอายา
สวยแล้ว TikTok
อืม
TikTok พี่สมรน่ะสวย
สวยแล้ว
มาจาก15 14 ปีเนาะ
อืม
45 ปี
ไม่ เวลาเราใช้แอปนี้แล้ว เวลาเราใช้แอปอื่นมันก็ไม่เข้ากับหน้าเราเนี่ย
อืม
บ่
เพราะว่าหน้าเรามันให้กับแอปนี้แล้ว
คุณพี่ทองเพียง
ไปเข้ากับแอปอื่นก็ไม่ได้นะแม่พี
ลืมอ่าน มา นี่ที่เขาใหญ่เจ้าน่ะ
เคยเปลี่ยนหลายแอปแล้วมันก็ไม่เข้ากับหน้าเรา
<laughs> มาเด้อมากินเด้อ
มันไม่เข้ากับหน้าเราไง หน้าเรามันเล็กอยู่แล้วมันเรียวอยู่แล้วพอ
เล่าเขาเจ้าอยู่จำปาดงนี่ละ
เราไปใช้แอปอื่นมันก็ไม่เข้ากับตัวเราอีก ลองใช้หลายแอปแล้ว
อืม
แต่มันไม่เข้ากับเรา
อืม
ขอบคุณนะคะคุณพี่ทองเพียร
มันไม่เข้า
คุณเอกลักษณ์
ไปแล้วย่าไปแล้ว
คุณภาษาอังกฤษคุณอุไร
สงสัยพอปืนเป็นผสมปูนแล้วเรา
คุณรุจีบอก
ขอบคุณเด้อ
สวัสดีค่ะแม่ดา
อุ้ยยายลืมน้ำไอ้เบิดบอก อย่าเพิ่มเฮียอย่าเพิ่มเฮีย อย่าเพิ่มเฮียอย่าเพิ่มเฮีย อยู่สักแป๊บหนึ่งยายก็เข้าบ้านแล้วมันดึกแล้ว เพราะตอนเช้าต้องตื่นมาแต่เช้าอีก ยายจะอยู่แป๊บหนึ่งก็เข้าบ้านแล้ว เพราะมันดึก โอ้ลุง สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ โอ้ยตกหลุม เดี๋ยวขาสิหันเลยพาย FC ลม หัวขมำมันเหลียวไปเห็นหุง คนยกกระเบื้องหายมาละบ่ ผู้ใดแต่งตัวงามแท้อยู่นั่นนะ อ้าวแม่ออฟยังไม่กลับบ้านเหรอรถจอดอยู่ โอ้เขาไปกินข้าว เขาไปรถอนุวัฒน์ไม่ใช่เหรอ อืมแม่ออฟรถยังอยู่ มาถึงแล้ว
พี่ดาดาค่ะหนูได้รับแล้วนะคะสำหรับของที่พี่ดาดาส่งมาให้นะคะ
โอ้
แล้วก็หนูอ่านแล้วนะคะ แกะดูแล้วนะสวยมากๆเลยหนูดีใจมากแอตเตอร์ก็คือดีใจสุดๆค่ะ
ได้อย่างนอกคือดีใจค่ะ
ที่สุดได้เสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าเต็มเลย
เหรอ
พี่ดาดาส่งมาให้
โอ้ใส่ยังไงหมด
อันประมาณ
ทีละสามตัวครับ
ได้สามโต๊ะค่ะ
อ๋อ
หมอได้สามสุด
อ๋อ มันไหลเบิดมาเขาก็เลยว่าเขาใส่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 เบิด
พี่จุติการนะคะ น้องทำความดี